พี่แชร์เลย
เช็คก่อนเช็คก่อน
สวัสดีครับเอ่อยิงไลน์แล้วครับ ครับ ครับ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับ เอาตัวตักให้ใหญ่กว่านี้
อะไร
เอาบอกตัวตักตัวเองก่อน
อ้าวเขาเห็นแล้วเหรอ
ก็ไปที่ตัวนี้ แล้วก็
อยู่ที่ปักอีกตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวเล็กยังไงอ่ะตัวใหญ่แล้วนะมันไอ้นี่
ต่อขอหกให้ขึ้นตามจอดิ
ตัวมันก็ขาด ปะ ตัวตักมันก็ขาดเลย เฮ้ยมันไอ้นี่แล้วตักมันขยับ
ฮะ
โอเค แล้วก็ขยับมาตามจอ
สวัสดีค่ะ
ตลกอะ
ได้ยิน
เสียงชัดไหม
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าแจ้งหน่อยนะคะ ว่าเสียงชัดไหมนะคะ ภาพชัดหรือเปล่านะคะ
ตลก
จะได้แก้ไขค่ะตั้งต้นไลฟ์นะ
ได้
ได้ไหม ได้ไหม
โอเค เสียงโอเค
สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ มาพูดคุยกันก่อนนะคะ
เออเขาก็ก็อยากให้เรา
วันนี้นะคะเรามี
ไม่ให้มันเบลอ
โปรโมชั่นนะคะในส่วนของแพ็กเกจเปิดร้านนะคะมาฝากลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยว
ไม่เบลอ
รอให้ลูกค้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาทยอยเข้ามาก่อนนะคะ จ้าลูกค้าทักทายกันเข้ามาได้นะคะพิมพ์ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ เหงามากเลยนะคะ มาร่วมพูดคุยนะคะแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะลูกค้า
เราต้องมองกล้องตลอดอะไม่งั้นมันแบบ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ลูกค้าฟัง จะติดลิขสิทธิ์ปะ
ติด
หรอ
ก็เอาเพลง
แบบเป็นพวกเพลง
มันต้องเป็นพวกพวกเพลงฝรั่งฟังเป็นได้หรอหมอลำติดนะ
เออ
<laughs>
เนี่ยด่าเราไม่ได้ไงเพราะว่าเราอยู่
อ๋อมันต้องมองกล้องตลอดเวลาใช่ปะ
อืม
ออกทั้งสามช่องนะพี่
สามช่องดิ
ออก
เป็นกิริยาเลยอะ อ่ะ มีคนมาดูไหมแค่นี้ออกแล้วนะสวยๆใครอ่ะอ๋อนะคะ
สามชั้น
อ่าลูกค้าที่ดูอยู่นะคะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะแถมแจกฟรีกาแฟนะคะหนึ่งแก้วนะคะลูกค้า
ใครมาภาพเบลอ
ภาพเบลอแอดมินบอกภาพเบลอ
คุณพระ
คุณพาไปดิ
กล้องบอกชื่อกล้อง
บอกกล้อง
อ่าภาพเบลอทำไงอ่ะ
แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ถ้าเบอร์กล้องมันตั้งได้แค่นี้
อืม ก็เขาตั้งไว้วันนั้นน่ะ
ตอนนี้ยังยังเบลออยู่ไหมคะ แต่ในในจอในโทรศัพท์ไม่เบลอนะ
เออ เบลอไหมตักว่าขยับมาใกล้ๆนะ
โอเคเขาบอกโอเค โอเคเขาบอกโอเคอ่ะ
อะไร
อ่าต้องมองกล้องตลอด
มันก็ต้องมีเบอร์มันเหมือนมันมีเบอร์เป็นจังหวะเป็นช่วงที่มันโฟกัสแต่มันจับไม่ทัน
อ่าโอเคค่ะค่ะก็เดี๋ยวอ่าร่วมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าที่ดูอยู่นะคะขอความเมตตากรุณานะคะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาได้ฟังโปรโมชั่นนะคะแบบคุ้มมากๆนะคะ
กดไลค์ไปก่อนแป๊บนึงก็ได้
แล้วก็จะมาแอบกระซิบบอกโปรด้วยนะคะโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคมนะคะลูกค้า กดไลค์กดแชร์ใครแชร์แล้วนะคะมันจะขึ้นว่าผู้แชร์นะคะ
ตอนนี้
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ยิงไอ้นี่ด้วย
สามช่องทางอ๋อที่อยู่ที่นู่นก็ใช้ไฟไม่ได้อยู่
แต่อันนี้มันขึ้นแค่ในเฟซอย่างเดียว
ขึ้น
ขึ้นทั้งเพจเฟซ
ขึ้นทั้งเพจทั้งเฟซบุ๊ก อันนั้นเปิดตัวอะไร
เออ
ไม่ไม่แล้วในอะไร YouTube เหรอ
YouTube ก็มี
YouTube ก็มี
เราไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นอะไรนะ
ก็
เดี๋ยวเปิดให้
รอดูอยู่
อ๋อ
พี่มุ้ยดู YouTube เหรอ
มันไม่เห็นมีใครมาคอมเลย ยังไม่รู้เลยว่ามีใครดูบ้าง เอาคุยที่เดี๋ยวเหงา มานั่งเหงาเหงาให้หมดเวลาเล่น
มัน
แล้วเดี๋ยวเปิดเพลงในนี้ให้
มันยังไม่มีอ่ะ
เปิดได้ปะไม่ได้
ได้ปะ อ่าลูกค้านะคะที่ดูอยู่นะคะถ้าภาพชัดแล้วเสียงโอเคแล้วนะคะลูกค้าแจ้งมานิดนึงนะคะจะได้อ่าแจ้งเรื่องโปรโมชั่นนะคะลูกค้า ตอนนี้คือรอนะคะรอเทสระบบก่อนนะคะเราจะได้พูดทีเดียวเลยนะคะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะจะได้ พูดทีเดียวเลยนะคะ
มันดูแล้วโฆษณา
แชร์ลงไปเลยนะคะแชร์ลงเฟซตัวเองได้เลยเพราะว่าวันนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นนะคะของแพ็กเกจในราคาที่บอกเลยว่าถูกมากๆถูกแบบไม่มีไม่มีเจ้าไหนนะคะให้ถูกกว่านี้อีกแล้วนะคะแล้วก็ของแถมคือเยอะเยอะมากๆนะคะเพราะว่ากล้าการันตีเลยว่าแบรนด์อื่นนะคะไม่ไม่กล้าแถมเยอะขนาดนี้แน่นอนนะคะทั้งหมดหกสิบห้ารายการนะคะลูกค้าในหกสิบห้ารายการนี้ก็รวมไปถึงคอร์สนะคะสอนในรูปแบบของ Basic Barista ด้วยนะคะลูกค้าคืออาจากคนที่เป็นศูนย์เลยนะคะไม่เคยชงไม่เคย มีความรู้ในเรื่องของกาแฟเลยเนี่ยก็บอกเลยว่าสามารถแบบเป็นมืออาชีพได้เลยนะคะลูกค้าวันนี้นะคะเราก็จะมีโปรโมชั่นทั้งแพ็กเกจกาแฟสดนะคะแพ็กเกจชานมไข่มุกนะคะแล้วก็จะเป็นพวกนมหมีปั้นนะคะหรือแม้กระทั่ง โตเกียวนะคะโตเกียวของเรานะคะหลายๆคนคงน่าจะลืมไปแล้วว่าเรามีโตเกียวด้วยนะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะพวกตะลงตลาดอะไรเงี้ยก็ปิดตัวไปเยอะนะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะแพ็กเกจน้องใหม่ของเรานะคะนาโนโตเกียวนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็พูดคุยกันเล่นๆไปก่อนนะคะรอให้ลูกค้านะคะเข้ามาก่อนนะคะเราจะได้ แจ้งโปรโมชั่นนะคะ
มันต้องไปยังไง TikTok ว่ามันถึงจะไม่โดน
ต้องเป็นเพลงอ่า
ทำไม ทำไมวันนี้มันคนดูน้อยจัง
อ่าพี่พี่เปิดสาธารณะหรือเปล่า
แชร์ลงไปในกลุ่มยัง
แชร์ลงกลุ่มแล้ว แต่ไม่มีใครเข้ามาดู
หรือว่าเราจะปิดหรือว่ามันโดนปิดกั้นวะ
ลองลองลองพี่ลองดูหน่อยครับมันปิดกั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ ตรงไหน
อันนี้สาธารณะเฟซบุ๊ก
เอออันนี้ก็สาธารณะ
อันนี้สาธารณะ
โดนปิดกั้นปะเนี่ย
สาธารณะอันนี้เพจ
ปิดกั้นฉันทำไม
อันนี้เพจ อันนี้เฟซบุ๊กเพจมันเป็นสาธารณะถูกแล้ว
อ๋ออันนี้
อันนี้สาธารณะ
ปิดกั้นปะ
ไม่ปิด
ไม่ปิด เอาเพลงไหนวะ
เดี๋ยวเราเปิดให้ก่อน
เออ
ระหว่างรอลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ทักทายกันก่อนนะคะพิมพ์ทักทายเข้ามาก่อนนะคะลูกค้า
สามคน
ก็หนึ่งอันสองพี่สาม
ระหว่างรอลูกค้านะคะ
ตัดบูแล้วก็สี่ตัด
ถ้าลูกค้าคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ
ห้า
ลูกค้าคนไหนที่เข้ามาแล้วนะ
สามคนสี่คน
ก็พอดีหนึ่งสองสามสี่ครบ
เออมีพัดอีกคนนึง เหงาเหงาว่าทำไมอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะปกติไม่เคยนี่นะ
ใช่ ทำไมคนดูมันน้อยอ่ะปิดกั้นไปตั้งเป็นไอ้นี่ไว้เปล่า
ไม่ไม่ไม่สาธารณะไม่งั้นจะดูกันได้ไงล่ะ
ปิดปิดก่อนแล้วเข้าใหม่ปิดก่อนแล้วเริ่มใหม่ได้ไหม
อ่ะ
ยิงใหม่ละ
อีกแล้วอ่ะลอง
น้อยเกิน